งงไปอีกนหนึ่งเผยไม่มีหลักฐานมัดลูกน้องรีดเงินดาราไต้หวัน ฝากชูวิทย์งัดหลักฐานมาโชว์ พลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนระบุรวบรวมพยานหลักฐานที่ได้ในขณะนี้ ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าลูกน้องรีดเงินดาราสาวอันยูชิง พร้อมฝากถึงชูวิทย์ว่าหากมีหลักฐานก็ให้เอาออกมา โอ้โห สรุปว่ายังไงนะครับ สรุปว่ายังไงนะครับ ว่าเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พลตำรวจโททิติแสงสว่างผบชนพร้อมด้วยพลตำรวจตรีนะครับ จิรสันแก้วแสงนอก รองผบชนพลตำรวจตรีอรรถพรวงศิริปรีชาผบกนหนึ่งร่วมแถลงข่าวกรณีกลุ่มดาราสาวไต้หวันเนี่ยถูกเรียกเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ขณะถูกเรียกตรวจที่จุดสกัดบริ